Gonna let me know, yeah.
ผมเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคน โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจกินต้อง โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาเหลืองบนม่วงครับจ้า โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ
ไม่ได้ม่วงครับจ้า
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ
ไม่ได้ม่วงครับจ้า
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบ โบลิ่งบอกมาเอาอะไร มึงน่ะขี้เรากูไม่อยากเอาใจ
กูนั้นชอบกินไก่ผมเหลืองไม่ได้ม่วงครับจ้า
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ
ไม่ได้ม่วงครับจ้า
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ
ไม่ได้ม่วงครับจ้า
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ
ไม่ได้ม่วงครับจ้า
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจกินต้ม